โอ้โห <laughs> โคตรคุ้มคลั่ง <laughs> โอ้ยยิงปืนแบบโอ้กะจมดินเลยวะเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Hero and General นะครับ ซึ่งเป็นเกมสงครามนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันไม่ได้อ่านชื่อเกมมาขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยเป็นเกมสงครามนะครับ ก็ ทำลายล้างศัตรูแล้วก็ยึดป้อมนะครับ โอเค อะไร เปิดมาก็ถูกชนหัวแตกซะแล้ว ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย โอเค เป้าหมายของเกมนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะชนะเนี่ย เราต้องยึดฐานของศัตรูให้หมดนะครับ ซึ่งฐานของศัตรูเนี่ยก็มีไปถึง A ขอบซ้ายนะครับ แล้วก็ C ขอบขวาเหมือนกันนะ ก็คือถ้ายึดไม่หมดเนี่ย เกมก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเห็นไหมข้างบนน่ะมีเวลาอยู่นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะ ก็ถ้าหมดเวลาก็น่าจะนับที่แต้มมั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้เล่นนานแล้ว โอเค แต่ก็คงเป็นแบบนั้นแหละครับ อะไร โอ้ นี่ครับ เห็นไหมข้างบนมีบอกด้วยว่า เอ้ย มีศัตรูอยู่ในฐานของคุณนะ คุณจะต้องปกป้องฐานของคุณให้ได้ ว่าแต่ศัตรูอยู่ไหนวะเนี่ย มาขึ้นโบสถ์ก่อนเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ปืนผม โอ้ เอ้ย บูม headshot โอ้ย ไอ้นี่มอไซค์ที่ชนผมตายไปเนี่ย ยิงมันเลย โอ้ย รถติด โอ้ทำไมมันซูมมองยากจังวะ โอ้ไม่มีกล้องก็งี้แหละ เราจะไปยึดฐาน C3 กันนะครับทุกคน เอ้ยยึดไม่ได้แล้วว่ะ มีคนบุกเข้ามานะครับ ได้ยินแต่เสียง ไม่รู้ตัวอยู่ไหนปะโถ เฮ้ย โอ้ โห วิ่งสู่ C3 ฐานของเรากำลังถูกยึดนะครับ แต่ว่าไม่สนใจแล้วกัน คงมีคนป้องกันอยู่แหละ เรามาบุกยึดดีกว่านะ มันกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่ป้องกันครับ ผมจะบุกอย่างเดียว ผมเป็นแนวหน้า ไม่ใช่แนวหลัง นี่เลย มาพวกเองอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ในนี้คนนึงอ่ะ เฮ้ย ตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ย เจ้า แล้วมันเคลื่อนไหวอย่างกับบอท <laughs> หรือว่ามันคือบอทกันนะเอ้ย โอ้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 ยิงโดนบ้างหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยทำไมแล้วอ้าว มันเกิดอะไรขึ้นกับผม จู่ๆตัวผมก็ฟีบลงไป <laughs> จู่ๆตัวพี่ก็ฟีบลงไป นี่เกิดตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหเครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างเยอะ สงครามนี่มันสงครามทุกคน ไม่ใช่สงครามยิงปืนแต่เป็นสงครามทิ้งระเบิด มีคนอยู่ไหมเอ้ย เสียง เกมนี้นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราเล็งศัตรูไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะมีเป้าขึ้นทั่วทั้งแมปนะครับก็คือ ตกใจหมดนึกว่าปีกมันจะเกี่ยวคอผมซะแล้ว ใช่ เราเดินแบบไม่ได้หลบเลย <laughs> ศัตรูนี่ยิงแม่นมากเลยเนี่ยโดนทุกนัดเลย โอเค เฮ้ยโอ้ ยระเบิดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้ว นี่เกิดนี่เลย การยึดฐานเกมนี้นะครับต้องยึดไปให้สุดนะไม่งั้นศัตรูก็จะเกิดแถวๆฐานพวก C2 ได้นะครับแล้วก็จะมาฆ่าเราอีกทีนึงซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก นี่ทำลายก่อนเลยได้แต้มด้วย นี่โอ้ แม่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับไอ้น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ใช่ <laughs> รูดหมดปอกแต่โดนนัดหนึ่งโอเค เอ้ยรู้ป่ะเกมเนี่ยขโมยรถได้นะทุกคนแต่ใช้อ้าวกดผิด นี่ lockpick ครับ lockpick เอ้ยมันต่อสายตรงไหนนะไม่เห็นง่ายเหมือน GTA เลย <laughs> เฮ้ยคนมาอย่ามานะขอเบิ้ลก่อน ขอเบิ้ลเครื่องก่อนครับมาแล้ว เทคโอเวอร์ด้วยเฮ้ยอ้าว ตอนนี้ A เรากำลังถูกรุมกระทืบครับเราไปช่วย A ดีกว่านะ C เรานี่ป้องกันได้อยู่นะครับ โอเคสบายสบาย มา A ดีกว่า A มีสิทธิ์ยึดได้ตั้งเยอะ อะไรวะยิงใครกัน โอ้ ผมจะใช้วิชาแบบ วิ่งหลบนะครับทุกคนฮึบ ฮึบฮึบหลบแบบวอซีก็ต้องมีหมุนตัวฮึบฮึบฮึบ หมุนทำไม เฮ้ย โอ้เข้าพื้นที่ศัตรูครับกัปตันไปเลยไปเลยโอ้ เอาอยู่นี่แล้วเนี่ยไปเลย บุกบุกเอ้ย รถถังในหลืบเหรอ ตายปะโอ้ตายแล้วเอ้ย โอ้โหโห ปืนกลอย่างนี้ปืนกลระดับ ultimate เอ้ยขับได้ด้วยว่ะ มันกลายเป็นของเราแล้วขับไปชนดีไหม <laughs> ชนแบบ GTA เลย <laughs> เอ้ยไม่ไหวหรอกรถแม่งโคตรฝืด เพราะว่าไม่ใช้ไดเกียว ไปเลยโอ้ปืนนี้แม่งโคตรเท่เลย ออโต้ด้วยยิงรัวแบบรูดหมดปอก <laughs> คุ้มครั่งคุ้มครั่ง ให้ผมว่าไอเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบพวกปืนยิงรถคันเล็กแน่เลย พวกรถแบบรถขนส่งอะไรแบบเนี้ย <laughs> ยิงเครื่องบินเหมือนเท่แต่ไม่โดนสักนัดเลยเมื่อกี้ ปึ๊บมุ่งสู่ A2 ครับตอนนี้ A นี่เหลือแค่2อันโอ้โห ส่วนทาง O เหรอทาง O นี่ฐาน O ของเรากำลังโอ้ยถูกยึดแล้ว ไม่จริงนะ เร็วรีบยึด A แล้วไปช่วย O เร็ว ไอ O ใจเย็น อย่าเพิ่งตายนะเว้ย มันตายยังไงเนี่ย เดี๋ยวมันตายแล้ว <laughs> ไอเสียงนี่แม่ง มันยิงเยอะนะแต่ว่ามันลูดไม่โดนเลย นี่โอ้โหก็เท่ ยิงพื้นเหรอน้องยิงพื้นทำไม เล็งเป้าให้สูงเซ่ เฮ้ยปืนนี้นี่มันเท่ดีจริงๆเลยถึงกระสุนจะน้อยไปหน่อยก็เถอะ โอ้โหแต่โคตรเท่อะความรู้สึกของการยิงโดนยิงปืนกลโอ้ยอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกทุกคน มา ว่ามันใช่คนไหมนะ ดูไม่ออก บุกฐานศัตรูเลยครับนี่เขาเรียกว่าปืนกลต้องประชิดปืนประชิดต้องกล เฮ้ยนี่ใครเนี่ยมาไง อ๋อถ้าเกมเสียงดังไปก็ขอโทษด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมก็เบาให้ในการตัดต่อแล้วกันนะถ้ามันดังไป <laughs> เทาแล้วมองไม่เห็น เหมือนเราจะบุกเข้า อ๋อบุกเข้าโซนไม่ได้เพราะว่าฐานเราถูกยึดคืนนี่เองถูกยึดคืน <laughs> เอ้ยถูกยึดกลับไปถึงนู่นเลยนะ อะไรวะเนี่ย ปืนกระสุนจะหมดครับ โอเค จริงๆแล้วผมตั้งใจที่จะกลับไปช่วยบ้านเมืองของผมนะโอ้โห ปะโถถูกยึดจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวทีมจ๋าเกิดอะไรขึ้น เราไปแนวหน้านิดนึงเนี่ยแนวหลังไม่ไหวแล้วนะครับแม่โคตรสำคัญตัวเลยนะเรา <laughs> คิดว่าเก่งมากนักหรือไง อ้าวชิปแล้ว อ้าวชิปแล้วจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย โอ้หมด <laughs> คำจะพูดเลย มาเร็วหาห้องนานนะตอนเนี้ยตี 2กว่าเนี่ยหาห้องประมาณ3 นาที4 นาทีเอง ก็นานพอตัวนะสำหรับเกมนี้ อ้าว ใช่ <laughs> M1 โอเคไม่เอาไม่เอาเอ้ย มาทำเป็นยงย่อฮะไปกันนี่เหรอตั๊กแตนยงโย่เหรอ โอ้ นี่กระโดดหมุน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 โอ้โหทุกคนนี่เวียนหัวอ้วกแตกกันเลยทีเดียว เฮ้ย ตายแล้วโอเค เฮ้ยโดดลงมาแล้วไอ้พวกล่มชูชีพเอ้ย โอ้ยทุกคนถ้าผมหันเร็วไปหน่อยจนเวียนหัวก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่ามันนี่ต้องรวดเร็วมาก ทุกคนรู้ไหมเครื่องบินในเกมเนี่ย แม่งน่าจะเป็นอะไรที่ขี้โกงที่สุดในโลกแล้วล่ะ <laughs> ขี้โกงมากมันแบบ มันขี้โกงอ่ะขี้โกงยิ่งกว่ารถถังอีก เพราะรถถังมันช้าใช่ไหมแต่เครื่องบินนี่บินมาโฉบแล้วก็ทิ้งระเบิดนะครับถ้าใครเล่น อ๋อเพื่อนตกใจหมด <laughs> เฮ้ยโทษโทษโทษแม่ยิงเข้ากับบาเลยทีเดียวเมื่อกี้ เฮ้ยมา เอาดิเอาดิเครื่องบินรับส่งคนนะครับอันนี้ ยิงไม่น่าช่วย หนืดมากรู้สึกว่าแต่ก่อนไม่หนืดขนาดนี้ สงสัยอัปเดตใหม่นะครับจริงๆเกมนี้ก็มีหลายอย่างอัปเดตเลยเนี่ยทั้งการวิ่งทั้งอะไรนะครับแต่ก่อนวิ่งนี่วิ่งได้ไม่กี่วินะครับหอบแดกแล้ว หน้าเทาซะด้วยถ้าจำไม่ผิด นี่คิดว่าโดนไหม <laughs> เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มันเล็งเป้ามาที่ผมว่ะ รับไม่ได้รับไม่ได้สุดๆมากลับมาอีกรอบเลยเดี๋ยวยิงเข้าที่ห้องคนขับให้เลย ยิงเข้าที่คอกพิทครับคุณผู้ชม อะไรวะเมื่อกี้ มีศพมนุษยชาติบิน <laughs> ปล่อยทุกคนป้องกันฐานสะพานให้ได้นะ เหลือเวลาอีก11นาทีนะครับตอนนี้เราเล่นเป็นฝ่ายป้องกันนะครับถ้าเราป้องกันได้หรือว่าเรายึดคืนฝ่ายศัตรูได้นี่ก็น่าจะเป็นการกำหนดชัยชนะเหมือนกันนะ ไปแล้วบุกฐานกลางประภาคารลอยน้ำนาบาโลน บุกป้อมนาบาโลนเร็ว โอ้ อย่ายิงครับใจสั่น ยิงเยอะและใจสั่น อะไรวะ อ๋อกด E ปีนโอเคลืมนึกว่าแบบวิ่งไต่ได้เหมือนเคาน์เตอร์ <laughs> โอ้ย นาบาโลนี่ โคตรดูเดือดอะ ไม่ไหวแล้วโอ้ฐานอย่าเพิ่งถูกยึดนะ โอ้ยรถแบบอึกอึกอึกเลยนึกว่ากินน้ำนะครับเนี่ย โอ้ต้อง มีคำสั่งให้กลับไป defense ด่วนๆนะครับตอนนี้ โอ้ยฐานสุดท้ายด้วยนะ ทันไหมเนี่ย โอ้ กำลังจะเสียฐานไปแล้วทุกคน ยูเทิร์นด่วนๆวูชวะ ขอให้ทันทีเถอะถ้าป้องกันได้ก็ชนะ ขอชัยชนะ หลงไหลได้ชัยชนะ โอ้โอ้โห เห็นแล้วน่าสงสารน่าสงสาร สงครามโหดร้าย พ่ายแพ้ เอาจริงเกมเดียวนี่ก็พอที่จะ ตัดเป็นคลิปได้แล้วมั้ง10 นาที <laughs> โอเคงั้นผมพอแค่นี้ดีกว่านะครับเพราะว่า มันก็เดิมๆเนาะสงครามไว้ถ้ามีฉากเด็ดๆอาจจะตัดมาให้แล้วกัน ไปแล้วครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย